รัฐมนตรีเนี่ยไม่ต้องการให้เกิดขึ้น ผู้ฟ้องก็คือประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะคือคุณอภิสิทธิ์เนี่ยแหละค่ะ
คุณอภิสิทธิ์เนี่ย
จึงขอให้ศาลเพิกถอนคำสั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลงวันที่ 8 พฤศจิกายน โดยให้มีผลนับตั้งแต่วันที่ออกคำสั่ง
ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะ ไม่ได้มีการขอไต่สวนฉุกเฉินนะฮะ
ใช่ค่ะใช่ไม่ได้มีการขอให้ไต่สวนฉุกเฉินนะคะตอนนี้ก็รอในส่วนของศาลปกครองอยู่เพราะว่าศาลรับคดีเอาไว้ในสารบบความจะพิจารณาและมีคำสั่งต่อไปว่าจะรับฟ้องเพื่อมีคำพิพากษาต่อไปหรือไม่
ความจริงนักข่าวถามว่าคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะไปยื่นกกต.เพื่อจะให้ส่งเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสถานะคุณอภิสิทธิ์เนี่ย คุณบัณฑิตบอกว่าน่าจะต้องรอศาลปกครอง
ใช่ทุกฝ่ายต้องรอคำสั่ง
แล้วก็ยืนยันว่ากรณีนี้อยู่ในขอบเขตอำนาจของศาลปกครอง
ค่ะ
นะ นอกจากนั้นคุณบัณฑิตบอกนะฮะว่าจะไปร้องต่อปปช.ด้วย นี่เป็นกระบวนการต่อไปเนี่ยนะฮะ มีรายงานเมื่อวานนี้จากโฆษกประชาธิปัตย์นะฮะว่าการประชุมสสประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์ชี้แจงต่อที่ประชุมกรณีนี้ โดยระบุว่าข้อกล่าวหาไม่เป็นความจริงจะไปยื่นต่อปปช.เพื่อถอดถอนและเอาผิดพลอากาศเอกสุกำพลใน 2-3 วันนี้ นะ ถ้าปปช.ชี้มูลผิดก็จะยื่นขอให้ถอดยศกลับก็คือพลอากาศเอกสุกำพลทันที สมาชิกเองก็แสดงออกร่วมกัน โดยจะเข้าชื่อ1 ใน 4ยื่นถอดถอนพลอากาศเอกสุกำพลต่อประธานวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญ ในข้อหาว่าลุแก่อำนาจคุกคามอันนี้เป็นข้อกล่าวหาจากอีกฝากฝั่งหนึ่งโต้กันอยู่เนี่ยนะฮะ เพราะฉะนั้น ตามกันดูต่อ ปิดท้ายสั้นๆก็คือเมื่อวานนี้โฆษกกระทรวงกลาโหมพันเอกธนาทิพย์แสงสว่าง ออกมา ชี้แจงจะเรียกว่าตอบโต้ก็ไม่เชิงอ่ะแต่ก็คงใช่นะ กรณีประชาธิปัตย์ออกมาแถลงถึงความผิดปกติลุกลี้ลุกลน จนกระทั่งพิมพ์ผิดไปบางคำ รัฐมนตรี กระทรวงกลาโหมเนี่ยน้องไบร์ท
ก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตกคำว่ากระ
ตกคำว่ากลับ นะคำว่าผิดหลงแทนที่จะเป็นหลงผิดอันนี้เป็นต้น
ค่ะ
ประเด็นแรกพันเอกธนาทิพย์บอกว่าที่มีการเอาไปเผยแพร่แล้วพิมพ์อย่างนั้นเนี่ยไม่ใช่ของจริง ของจริงเนี่ยถูกต้อง
ใช่
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม แล้วคำว่าผิดหลงก็เป็นคำสั่งที่ถูกต้องตามกฎหมายไม่ใช่คำพิมพ์ผิด นี่ฮะ สุดท้ายก็บอกนะฮะว่าการกล่าวหาว่ากระทรวงกลาโหมออกคำสั่งเร่งรีบลุกลี้ลุกลนนั้นเป็นเรื่องไม่ถูกต้องเพราะดำเนินการมานาน
เพราะว่าจริงๆ ใช่แต่ว่ายังไม่ปรากฏผลสอบสวนการรายงานพอสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินมีหนังสือถึงกระทรวงกลาโหมเมื่อ 10 มิถุนายนเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมก็เลยแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนขึ้นมานะคะเห็นได้ว่าไม่ใช่การกระทำที่รีบร้อนรวบรัดอย่างที่มีการกล่าวอ้างคนที่แสดงความคิดเห็นในเชิงดูถูกดูหมิ่นหรือว่าสร้างความเข้าใจผิดต่อคณะกรรมการหรือชี้นำว่าการดำเนินงานของคณะกรรมการไม่น่าเชื่อถืออาจจะมีความผิดฐานหมิ่นประมาทหรือดูหมิ่นเจ้าพนักงานได้
อ้าวนี่ไปอีกคดีหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาว่ากันต่อเรื่องเล่าเช้านี้นะฮะไอ้ภาพเขียนผนังเมื่อวานยังนำเสนอที่ไหนนะทรานส์ฟอร์เมอร์
ที่วัดที่จังหวัดไหนอะค่ะ
ล่าสุด
มีอีกแล้ว
ทำไมมีณเดชน์กับยาย่าแต่งงานกันบนผนังเนี่ย
<laughs>
เดี๋ยวกลับมาฮะ เรื่องเล่าเช้านี้ 7:57 น.นะครับอ่ะน้องไบรท์
ค่ะ
พาไปดูเลยเป็นผนังศาลาอเนกประสงค์นะฮะไม่ได้ผนังโบสถ์
ใช่ค่ะที่วัดลำปางกลางฝั่งตะวันออกนะคะอยู่ที่หมู่ 11 ตำบลชมพูอำเภอเมืองค่ะเป็นจิตรกรรมฝาผนังที่ช่างฝีมือชาวเหนือบรรจงวาดเอาไว้อย่างสวยงามก็มีเนื้อหาหลายอย่างนะคะประเพณีนู่นประเพณีนี้
ประเพณีต่างๆไง ทำบุญปีใหม่ฟ้อนผีปู่ย่าประเพณีทอดพระกฐิน
ใช่วิธีการทำไร่ทำนาของคนล้านนาอย่างนี้เป็นต้นแต่ว่ามีภาพเขียนสีน้ำมันชิ้นหนึ่งที่เป็นการถ่ายทอดประเพณีแต่งงานเขาถ่ายทอดถึงการจัดงานนะคะที่มีทั้งการแต่งตัวสมัยใหม่กับแต่งตัวแบบโบราณพื้นเมืองทางเหนือและก็มีกิจกรรมอื่นๆอยู่ในภาพด้วย
งงเลยฮะ
ทีนี้ถ้าคุณผู้ชมดูเวทีในภาพเวทีของการจัดงานแต่งงานเนี่ยค่ะป้ายแต่งงานคุณผู้ชมจะเห็นว่ามีชื่อของน้องณเดชน์กับน้องยาย่าอยู่ <laughs> แล้วก็จะเห็นว่ามีวงดนตรีมีชาวบ้านมาร่วมแสดงความยินดีตอนแรกเนี่ยค่ะพระลูกวัดรูปหนึ่งท่านบอกว่า ว่าจ้างมาก็มาวาดภาพใช้เวลา2 เดือนวาดเสร็จก็ไม่ได้สังเกตว่ามันจะมีอะไรผิดแผกแปลกตาไปปรากฏว่าชาวบ้านปรากฏว่ามาทำบุญเนี่ยนะคะแล้วบังเอิญไปเห็นเข้าแล้วก็บอกต่อๆกันไป แต่ก็เห็นว่าไม่ใช่เป็นเรื่องเสื่อมเสียหรือว่าเสียหายนะคะ นี่ช่างวาดภาพก็คงฝากเอาไว้อะช่วงนี้กำลังดังนะคะคู่นี้
อ้าว มีเวลาก่อนเคารพธงชาติสั้นๆนะฮะย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ผู้หญิงท้องคนหนึ่งอายุ ท้อง8 เดือน ถูกกระชากสร้อยที่ราชบุรี เมื่อวานนี้มีการเอาไปทำแผนนะฮะ เมื่อวันก่อนเอาไปทำแผน
ไม่ความจริงนักข่าวเอารูปนักข่าวก็ได้
คนร้าย2 คน โดนผู้หญิงท้อง8 เดือนคว้าสลดคว่ำเลยฮะ ไปฟังสักนิดหนึ่งเถอะ
แขนอะ
แขนดิ บอยไปถ่ายตรงนี้ด้วยถ่ายบอย
หอมแก้มพี่ไว้เลยก็ได้ จับหลังแล้วก็กระชากกลับอ่ะเหมือนอันนี้ก็เซยกล้ออ่ะ ก็เลยไปชนซาเล้งถัง
ไปชนซาเล้งเนี่ย
ดึงเอาเงี้ยเลย
ถังน้ำเนี่ยรถล้มเหรอ
นั่นแหละฮะท่านผู้ชมฮะ กระชากโครมรถล้มเลย สองคนนี้เสร็จเลย นี่ฮะ
มอเตอร์ไซค์หงายขึ้นเลยนะที่บอกอะล้อยกเลยอะ
มันวิธี
แต่ใส่สร้อยทองเส้นใหญ่นะ
มันก็พีบางทีล่อตาล่อใจเหมือนกันนะคะ
นั่นน่ะสิฮะ
ไม่เป็นไรองค์เดียวก็ได้นี่ไม่ได้มาเนี่ย
โอ้โห ตำรวจผ่านมาพอดีคว้าตัวได้โดยละม่อมทั้งสองคนก่อคดีโชคโชนตุลาพฤศจิกากระชากสร้อยลักมอเตอร์ไซค์8รายการ
ค่ะ ในพื้นที่บ้านโป่งกำแพงแสนแล้วก็อำเภอเมืองนครปฐมด้วย
เคารพธงชาติแล้วกลับมาเลยครับ
ค่ะ
8:01 นะครับว่ากันต่อเลยนะครับทุ่มหนึ่งที่ผ่านมาตำรวจโรงพักคลองข่อยนนทบุรี รับแจ้งเหตุรถขนเงินถูกยิงบริเวณจุดยูเทิร์นสะพานข้ามคลองบางบัวทองถนนราชพฤกษ์ตรงนี้เอง ทีแรกคงนึกว่ารถขนเงินถูกจี้ถูกปล้นหรือไม่ประการใด ปรากฏว่าเป็นเหตุยิงกัน อันเนื่องมาจากการขับรถหรือยังไงนี่แหละ จุดยูเทิร์นใต้สะพานข้ามคลองบางบัวทองที่ท่าอิฐปากเกร็ดนนทบุรี รถตู้ขนเงินเป็นของบริษัทโพเกรสประกันภัยจำกัด กระจกด้านข้างซ้ายพบรอยกระสุนปืน1รูและมีร่องรอยการเฉี่ยวชนบริเวณด้านหน้าซ้ายและด้านข้าง ใกล้กันพบรถคดคู่กรณีเป็นรถปิกอัพอีซูซุ จอดสภาพด้านหน้ากันชนขวาและประตูขวามีร่องรอยถูกเฉี่ยวชน นะ สอบสวนนายทศพรสว่างสังวาน เป็นพนักงานขับรถขนเงินให้การว่าตนเองกับพวกอีก4คนนั่งรถมาจะไปเก็บเงินที่แบงก์กสิกรไทยอยู่ในปั๊มน้ำมันตรงข้ามจุดเกิดเหตุ มาถึงหน้าปั๊มปตท.มีรถกระบะอีซูซุสีบรอนเงินขับอยู่ด้านหน้าเลนขวา ตนเปิดไฟสูงกระพริบไปเพื่อขอทาง รถกระบะคันนั้นหลบเข้าซ้ายและเปิดกระจกชูอาวุธปืนขึ้นมา
อืม
ระหว่างนั้นกำลังจะเร่งเครื่องแซง ก็ปรากฏว่า รถปิกอัพคันนั้นใช้ปืนยิงเข้ามาที่รถตนทันทีก็เลยตัดสินใจหักรถเบียดและชน เพื่อไม่ให้กระบะคันนั้นเนี่ย
หลบหนี
หลบหนี ขณะเดียวกันเนี่ยนะฮะพนักงานที่นั่งมาด้วยกันชื่อชัยสิริเชียงแสน ใช้ปืนยิงจากภายในรถออกไปหนึ่งนัดแต่กระสุนไม่ผ่านกระจกของตัวเอง
เพราะว่ากระจกของตัวเองเนี่ยเป็นกระจกกันกระสุน
ปรากฏว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นพันตำรวจตรีอนุภาพวังบุญอายุ31ปีสังกัดปปส.เป็นคนขับปิกอัพกระบะอีซูซุ ให้การอีกอย่างหนึ่งนะฮะว่าตนเองขับรถออกจากปั๊มน้ำมันเพื่อจะยูเทิร์น มีรถตู้มาต่อท้ายกระพริบไฟไปมาหลายครั้งตนก็เลยเข้าเลนซ้ายให้รถแซงขึ้นไปและรถกระจกข้างลงมา ไม่ได้ชูปืน รถที่กำลังจะแซงปรากฏว่ามีเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดแล้วเห็นว่ากระจกรถคันนั้นเนี่ยมีรอยแตก ก็เลยมั่นใจว่าเสียงปืนที่ดังมาคงมาจากรถตู้ที่แซงตนขึ้นไป และยังพยายามจะเบียดรถตนจนไม่สามารถขับขี่ต่อไปได้ คือตำรวจคลองข่อยก็ฟังคำให้การซึ่งประเด็นคนละเรื่องเลยเนี่ยนะฮะ ลองฟังคนขับรถกระบะกับคนขับรถขนเงินนะฮะฟังดูฮะ
เริ่มต้น ก็ผมเติมน้ำมันออกมาจากปั๊มปตทนะครับ คราวนี้กำลังขับมาจะยูเทิร์นตรงจุดนี้นะครับ ก็มองกระจกหลังอีกทีก็เจอรถตู้นะครับ ดิฟไฟใส่นะครับ มาเรื่อยๆ ผมก็เบี่ยงหลบซ้ายเสร็จ เปิดกระจกมองหน้านะครับ แล้วก็ ได้ยินเสียงปืนเปี้ยงใส่ที่หน้าเลย คือคิดว่าตายแล้วด้วยซ้ำแต่ว่าเห็นอีกทีคือกระจกฝั่งนู้นร้าวนะครับ ก็คือยิงจากในรถ
ก็คือยิงจากในรถ
แล้วก็เพิ่งนึกได้ว่าสงสัยเป็นรถขนเงินนะครับเพราะเป็นรถตู้ นะฮะ ก็เลยรอดตายแล้วผมก็พยายาม
เพราะว่ากระสุนมันไม่ทะลุเลย
โบกมือนะครับว่าแบบเฮ้ยไม่เล่นแล้วไม่เอาด้วยแล้วคือมีปืนนะครับ พยายามหลบนะฮะรถตู้ก็พยายามทิ่มซ้ายทิ่มซ้ายกระแทกประมาณ 4-5 ครั้ง จนผมไปไหนไม่ได้ จะหลบขวาก็ไม่ไปเพราะว่าเขาก็กะจ้องเตรียมจะชนด้านซ้ายของผมอีก ใช่ไหมฮะจนผมก็เลยต้องจอดอย่างเงี้ยแล้วก็ลงจากรถมาพยายามจะเรียกให้ลงมาคุยกันนะครับคนขับก็ไม่มีใครลงมานะครับก็นับในรถได้ประมาณ 4-5 คนผมคนเดียว
ออกมาคนเดียวเหรอ
นะครับคนเดียว
ก็จะไปขวาก็ไม่ได้ผมจะออกซ้ายก็ไม่ได้ผมก็ตบไฟหนึ่งครั้งขอทางพอตบไฟปุ๊บพี่เขาตีเข้าซ้ายพอตีเข้าซ้ายจังหวะที่เปิดกระจกชูปืน ปุ๊บผม
ชูก่อนแต่ยังไม่ได้ยิงใช่ไหม
ยังไม่ได้ยิงพอชูปุ๊บผมก็แซงขวามาพอแซงปุ๊บพอดีคนขับกับคนหน้าซ้ายผมเขายิงเลยพอยิงปุ๊บผมก็หักรถชนเลยเบียดเลย
ยิงเลย เบียดเลย
พอเบียดปุ๊บเขาก็ถอยหลังหนี ผมก็เบียดอีกไม่ให้ไปหักอีกหักไปเรื่อยหักติดเขาอย่างเดียว หักพอขม้วนตัวออกได้ผมก็ขวางรถ พอทางฝั่งซ้ายเบียดอีกทีหนึ่ง
พี่กำลังจะไปไหนครับ
จะเก็บ ไปสาขาเนี่ยปตทราชพฤกษ์
อ๋อปตทราชพฤกษ์นี่ใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ครับ เก็บเงิน เราของเราพนักงานกู้ภัยผมยิงจากรถออกไปแต่รถเป็นกระจกกระสุน ไม่ออกอยู่แล้วครับกระสุนตกในรถ
เรายิงออกไปใช่ไหม
เรายิงออกไปแต่รถกระสุนไม่ออกจากตัวรถนะครับ
อ่าฮะ
กระสุนอยู่ในรถ
ฝั่งคนใครคนขับไอ้คนนั่งเป็นคนยิงใช่ไหม
ฝั่ง คนนั่งด้านซ้าย
เป็นคนยิง
ครับผม
แต่เขาฝั่งนู้นเขามันแค่เป็นการชูปืนใช่ไหม
ฝั่งโน้นยิงเลยครับ
ยิงก่อนเลยยิงเข้ามาก่อนนะ
ยิงก่อนเลยครับยิงเข้ามาก่อน
นี่ละ
อืม
ก็ไม่ตรงกัน แต่เบียดกันเละเลยนะฮะ
ค่ะ
พูดถึงอุบัติเหตุนะฮะ เมื่อวานนี้ยังเพิ่งนำเสนอข่าวน้ำกรดเข้มข้นรถคว่ำบนพระรามสอง
ค่ะ ใช่
ไปชนกับจักรยานหรือหลบจักรยานชนคอสะพาน ตายไป2 คน คนหนึ่งถูกน้ำกรดกัดกร่อนจนจำสภาพไม่ได้เลยใช่ไหมฮะ
อีกคนนึงเป็นคนขับรถบรรทุก
เมื่อวานนี้รถบรรทุกสารเคมีพลิกคว่ำบนถนนกาญจนาภิเษกย่านตลิ่งชัน เจ้าหน้าที่ต้องเร่งขนย้ายรถและถังสารเคมีเพื่อคลี่คลายการจราจร เป็นกาญจนาภิเษกมุ่งหน้าบางบัวทองสารเคมีรั่วไหลนะฮะ รถที่พลิกคว่ำเนี่ยนะฮะ สอบสวนนายนิวพงษ์ดีรักษาบอกว่าเป็นพนักงานของบริษัท VS Chem ขับรถบรรทุกสารไนตริกจากบริษัทอยู่ในปากน้ำมุ่งหน้าไปให้ลูกค้าที่สระบุรี ถึงจุดเกิดเหตุไม่ได้ชนกับใครนะฮะล้อหลังซ้ายหลุดรถคว่ำ
รถก็เลยคว่ำสารเคมีที่บรรทุกมา120แกลลอนแกลลอนขนาดละ35ลิตรเนี่ยค่ะก็เลยหล่นลงไปบนพื้นบางแกลลอนก็รั่วไหลส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณเลยนะคะ
โอ้ยนี่ฮะรถบรรทุกสารเคมี
ก็ต้องเอาน้ำไปฉีดเพื่อเจือจางสารเคมีค่ะ
แล้วล้อหลุดง่ายๆเนี่ย
ค่ะ
อุทาหรณ์หน่อยนะฮะคนใช้รถติดแก๊สนะครับผู้ขับขี่นายทหารสังกัดกองทัพอากาศท่านหนึ่งบาดเจ็บสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเร่งด่วน ขับรถโตโยต้าติดแก๊ส LPG ขณะที่รถติดอยู่บนถนนคู่ขนานลอยฟ้าบรมราชชนนีเมื่อวานนี้ รถติดนานจุดบุหรี่สูบในรถ เกิดประกายไฟเกิดแก๊สระเบิด ดูสภาพรถประตูทั้งสี่ด้านเลยฮะท่านผู้ชมฮะ
ถูกแรงอัดจนกระทั่งเปิดอ้าออกมานะคะแล้วก็เสื้อที่แขวนอยู่ในรถเนี่ยไหม้เลยอุปกรณ์ในรถได้รับความเสียหายทั้งคันค่ะ
นี่ฮะ
เป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ
สูบบุหรี่แล้วใช้รถติดแก๊สตุ้มเลยนะฮะ เคราะห์ดีที่ยังรอดชีวิตนะเนี่ย
ค่ะใช่แต่ก็เจ็บสาหัสนะคะ
นั่นแหละฮะโอ้โหดูสิฮะ
ไฟมันลุกติดตามตัว
กำแพงเพชรนะฮะ รถติดแก๊สชนกัน
ค่ะ
เกิดไฟลุกไหม้กว่าจะดับได้เกือบทั้งคันเลยละฮะ
เป็นเชฟโรเลตกับกระบะยี่ห้อโตโยต้าแบบ4ประตูนะคะแต่ละคันก็พังกันยับเยินเลยเนี่ยค่ะคนขับรถเก๋งชื่อคุณโสพลสุขมากบาดเจ็บสาหัสส่งโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าลักษณะคุณโสพลเนี่ยคล้ายๆกับคนเมาพูดจาไม่รู้เรื่องส่วนคนขับรถกระบะชื่อคุณธานีหงทองทราบแต่เพียงว่าบ้านอยู่ที่อำเภอเมืองกำแพงเพชรก็อยู่ในอาการตกใจจนเบลอไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรคุณธานีเบื้องต้นที่ให้การเนี่ยบอกขับรถออกจากตัวเมืองจะไปที่สำนักงานขนส่งกำแพงเพชร เมื่อถึงที่เกิดเหตุกำลังจะแซงรถคันหน้าจังหวะนั้นรถเก๋งขับสวนทางมาด้วยความเร็วเลยประสานงากันอย่างแรงเลยค่ะแล้ว